สบายดีบรรยากาศตอนสวยทุกคน ในวิดีโอที่ผ่านมาเนาะ ข้าพเจ้าก็ได้พาทุกท่านเนาะมาเบิ่งเฮือนหลังนี้เทื่อนึงแล้ว ก็คือเฮือนของน้าบ่าวของข้าพเจ้านี่เองเนาะ ในวิดีโอที่ผ่านมาก็แม่นได้มาแล้ว แล้วก็ได้พาทุกคนเบิ่งบรรยากาศอ้อมฮอบ แล้วก็เบิ่งเนื้อที่ เบิ่งความจุดต่างๆภายในเฮือนแล้ว แล้วก็ได้สัญญากับทุกท่านเอาไว้ว่า ถ้าว่ามีมื้อใดเนาะ น้าบ่าวอยู่หรือเจ้าของเฮือนเพิ่นอยู่แล้ว จะพาทุกท่านมาฮู้จักรายละเอียดภายในเฮือนของดังกล่าวนี้เนาะ ว่าเพิ่นสร้างนี่เบิดงบประมาณเท่าใดเนาะ ในการสร้างเฮือนอยู่ลาวเฮานี่ ในปัจจุบันนี้เนาะ ในระยะและยุคของสินค้าที่มีราคาสูงเนาะ ในระดับเฮือนส่ำนี้แม่นเบิดไปน้อยหลายปานใด แล้วเบิดงบประมาณส่ำใด แล้วสินค้าต่างๆนี่แม่นซื้อมานี่ได้จากไส และผลิตภัณฑ์ที่นำมาใช้นี่เนาะ เป็นผลิตภัณฑ์ประเภทใดนั่นเองเนาะ เฮือนของเพิ่นนี่ก็จะแม่นเป็นลักษณะเป็นเฮือนวิลล่าชั้นเดียวเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ยกสูงขึ้นมาแล้วล่ะ ในปัจจุบันนี้เนาะ เพิ่นก็ได้เฮ็ดโบกเนาะ โบกภายนอกภายในนี่ก็แล้วไปเกือบว่า 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะ นี่ก็จะเป็นกองดินทรายเนาะ ที่เพิ่นฮอนแล้วก็เอาขึ้นมาไว้เกียมไปโบก นี่ก็จะเป็นประตูส่วนทางด้านหน้าเนาะ เพิ่นก็จะใส่เป็นประตูแก้วเนาะ ผสมไม้ไปนะ ก็เป็นลักษณะสไตล์ที่เป็นรูปแบบประยุกต์ทันโมเดิร์นแน่เนาะ แต่ว่าคงทนในรูปแบบลักษณะที่เป็นเฮือนก่อแบบนี้เนาะ ก็คือดังที่พาเราเห็นนี่ ฟากทางด้านนี้ก็จะแม่นติดกับทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ บรรยากาศก็จะเป็นลักษณะประมาณ ท่านเนาะ เข้าไปเบิ่งภายด้านใน เพราะว่าเฮือนนี้แม่นมีทั้งหมดเนาะ 12 ต้น บวกกับทางด้านหน้าอีก เป็นเฮือนสามห้องนอน สองห้องน้ำ แล้วก็ห้องหนึ่งห้องโถง เพราะปัจจุบันนี้ทางด้านหลังเนาะ เพิ่นก็กำลังจะมีการก่ออยู่เนาะ นี่ทุกคน จะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะ ภายในเฮือน แต่เฮามาตอนนั้นหั้นก็ยังบ่ทันได้โบกเลยเนาะ โบกก็ยังบ่ทันแล้วได้บางส่วน อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนเนาะ ห้องนอนนี่ก็ถือว่ากว้างพอสมควรเลยแหละ กว้างเนาะ มีป่องเยี่ยมอยู่สามป่อง แต่ว่าส่วนทางด้านหลังจุดนี้เพิ่นเองก็ยังบ่ทันได้โบกเทื่อนี่เนาะ ในบางส่วนเอง ฟากทางด้านนี้ก็ติดกับทุ่งนาเนาะ นั่นก็ติดกับทาง แล้วทางพุ้นก็จะแม่นเป็นทางใหญ่ ทางใหญ่เลยเนาะ แต่ว่าปัจจุบันนี้แถวนี้เพิ่นก็ยังขายดินอยู่เด้ ยังมีดินหลายบ่อนอยู่เนาะที่จะขายเนาะ สถานที่ก็แม่นอยู่บ้านลาดควาย เมืองไชธานีเนาะ เส้นทางที่จะต่อออกไปเส้นเลขที่ 13 ใต้เนาะ หากว่าท่านสนใจเรื่องดินจังซี้ แม่นสามารถสอบถามเข้ามาได้เด้อ เพราะว่าอยู่นี่ก็มีดินหลายบ่อนอยู่เนาะที่เพิ่นจะขาย ถัดต่อมาก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งตัวนี้ค่อนข้างว่าจะใหญ่กว่าห้องเมื่อกี้นี่เนาะอาจจะแม่นเป็นห้องของพ่อกับแม่นั่นแหละเพราะว่าเพิ่นมีลูกสาวเนาะอยู่นำกัน3คนเนาะ นี่ก็จะเป็น3ห้อง3ปล่องเยี่ยมเหมือนกันเนาะจะเป็นปล่องเยี่ยมน้อยเนาะแต่เพิ่นจะใส่เป็นแก้วหรือว่าจะใส่เป็นรูปลักษณะคล้ายคือกับประตูอยู่ของเฮือนหลวงพระบางนั่นเองเนาะแนมจากจุดที่ไปเราก็จะไปเห็น ทุ่งนาจะได้บรรยากาศดีก็จะแม่นเป็นช่วงตอนแลงเนาะพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแถวนี้อากาศค่อนข้างว่าจะดีเนาะสบายดี หลานน้อยอันนี้เป็นหลานเนาะ <laughs> ย่าง หลานของข้าพเจ้าเองเนาะเป็นลูกของเจ้าของเฮือนนี่แหละนั่นเองเนาะอันนี้ก็จะเป็น เพิ่นจะใส่เป็นเหล็กเนาะไปเดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปเบิ่งแต่ละจุดแล้วก็ไปให้น้าบ่าวเพิ่นเนาะ เล่าให้ฟังว่าเป็นแนวใดนี่ ก็ ผสมปูนอยู่เนาะนี่กำลังจะโบกเพิ่นโบกทางด้านหลังเลยแซวสายเนาะอันนี้จะแม่นเป็นส่วนของห้องน้ำสองห้องน้ำเนาะ ยังพอแล้วก็ยังมีหลายจุดอยู่เนาะที่ยังเฮ็ดบ่ทันแล้ว ก็ถือว่าเฮ็ดมาได้ระดับนี้ ถือว่าโอเคแล้วเด้อเนาะทุกคนมันก็ไปได้เกือบว่า70กว่าเปอร์เซ็นต์ละสำหรับในนี้ สูงเนาะเพิ่นยกขึ้นสูงเลยแหละยกขึ้นสูงเลยส่วนห้องนี้ก็อีกหนึ่งห้องเนาะคล้ายกัน ติดกันกับห้องตัวนั้น กว้างกว้าง ไป พี่เนาะทางด้านหลังพี่
ง่าย
หลายเดียว
ง่ายจะนอนยังเงินพอแล้ว
เออแล้วเฮ็ดมุมเขาหันมันจะเฮ็ดหัน
ฮะ
เฮ็ดเป็นรูปต่างเอา ก่อนคือเยี่ยมย่างเอา
กำลังขึ้นปูน
ที่เหี่ยวย่างโค้งตาย
ปูน ต้นหนึ่งขึ้นเนาะ
โอ้ที่ได้อ่ะ
สามเพิ่นจะเป็นการที่แบบว่า
พันสี่
ตัวเองเฮ็ดเองเนาะแล้วก็บวกกับมีช่างเฮ็ดนำเพื่อเป็นการประหยัดงบ
บ่ได้เฮ็ดแฮงบ่ได้อยู่ตัวหน้าไปนะ เด้เพราะว่า กูหยุดสมีดอกราคาเครื่องของ
เบิดเท่าไหร่ละเบิดปัจจุบันนี่ ที่สิเฮ็ดมานี่นับตั้งแต่เฮ็ดมา
อ่า หน่อย180 190คนละนี่
รวมนับตั้งแต่เทเสาขึ้นไปเลยติจนฮอดหลังคา
ประมาณ180
180
190เป็นให้เองเอาเบิด
เฉพาะตัดหลังคาเท่าไหร่ซั่น
63 ล้าน
63 ล้าน
แล้วเบิด
ทั้งค่าสร้างนำเนาะ
รถค่าสร้างเขาเลย
จักห้องทั้งหมด
สามห้องนอน
3ห้อง2ห้องน้ำ
สองห้องน้ำ ห้องโถงหนึ่ง
กว้างจากแมต ตัว เฉพาะงานนี้
9 คูณ 13ก็ได้เนาะ9 คูณ 13
9คูณ13ยังเฮือนครัวอีกได้นี่เนาะ
4 เมตร
เฮือนครัวอีก4เมตรทางหลัง
กว้าง
กูไปลูกกูไปไม่ไปไป มันฮอดมันฮอด
9 เมตรนะตัว4 หา 9
ยังจะต่อข้างหลังมาอีกเฮือนครัวอีกนี่
ต่ออีก4 เมตร
ขวด4 เมตร
ปาบอยู่พุ่นมาลูกอยู่ไปนั้น
อย่ามาอย่ามา
ผมประตูหัวลูก
ไม่ตกหรอก
มันอยู่ใกล้ปูนเด้อนะ แอะแอะเด้อ แอะหินปูนเด้อ
ยังบ่ทันรวมเพดานนี่เนาะเพดานก็ยังอีก
ไปร้านหมดแล้ว
นี่คือดาวที่เมื่อกี้
งบเพดานนี่ก็อยากว่าหนักพอสมควรด้วยนี่
เพดานกะโหลทาสีโอ้ยังละ
มันจะเดี๋ยวนะ
ยัง เพดาน ยังทาสี ยังเฟอร์นิเจอร์ ยังกะโหล
ยังนักยังไงนะ
กะโลกะโลมันกะโล
กะโหล
กะโล
กะโหล
เออกะโลมันกะโล
เออกะโหล
ถ่ายเอาข้างในพุ่นนะ แล้วพวกงานก็ตัดออก
บ่ตานดอก
สามห้องนอนเป็นแนวไหน
เลี้ยวน้อยล้านอ่ะ
สามห้องนอนไปได้กันให้กระเบื้องข้างในสูงเป็นยังไง
เขาสิไลเขา อีเกียเมืองสามห้องนอนมันเฮ็ดโบสถ์ไหน
กว้างเท่าไหร่แล้วบัดนี้ห้องนอน
โอ้ย4 หา 5 เมตร
มีสองห้องกว้างแล้วอีกหนึ่งห้องแคบเป็นบ่หรือว่าเท่ากันเบิด
4 คูณ 5 แมน แมน
ไม่ได้เข้ากัน
ไม่ได้ข้อกัน
ตัวห้องแคบทางนี้ตัวนี้แคบตัวนี้กว้างห้อง
4 เมตรครึ่ง
4 เมตรครึ่งหา 5 เมตร
4 เมตรครึ่งคูณ3 เมตรครึ่งห้องนอนเนาะ
3เมตรครึ่ง
ห้องนอนน่ะ
4 เมตร 50 คูณ 35 เมตร 3 เมตร 50
180ปลายแม่นเจ้าของเฮ็ดน้ำอีกก็ประหยัดไป
ของเองเบิด
ประหยัดแรงงานไปประหยัดเงินไป
เองเบิด คันว่าจ้างให้รับเหมากาย เหยียบ200กว่า คัน200เป็นเงินบาทตอนนี้ก็
คันรับจ้างช่วยราคาสร้างกันยังเป็นสิเป็นร้อยละ
บ่ฮอด ล้านเนาะ 200
ประมาณ
เพราะว่า
อยู่ล้านบาท
6-7 แสนนี่แหละเงินบาท
คุณจะเบิดอยู่ล้านบาทสนใจค่าสร้างนำนะ
ปัจจุบันนี้1 ล้านบาทมันเท่ากับ457ล้านเด้
แม่นเลย
เดี๋ยวเบิ่งทางด้านข้าง
อันนี้มาไทยไปที่แล้วมาไทยรอบนึง ไม่หนองปลามาไทยรอบนึง
อันนี้ทางด้านข้างก็ถือว่ากว้างกว้างแล้วทุกท่านเนาะก็คืองบปัจจุบันนี้เพิ่นเฮ็ดไปก็เบิด600,000กว่าเนาะก็คือ180ปลายล้านเนาะ180ปลายเนาะเฉพาะหลังเฮือนนี้เด้อ180ปลายเนาะยัง ตัวนี้เพิ่นบ่จื้อ ข้าพเจ้าถามว่าเพิ่นแล้วเนาะว่าเพิ่นก็บ่จื้อคือกันเนาะถมดินนี้จากรถแล้วก็เบิดหลายปานใดเนาะเพราะว่า ดนแล้วเนาะเพิ่นถมมานี่เพิ่นถมนี่ประมาณ 7-8 เดือนแล้วเนาะค่ะจื้อบ่ผิดเนาะก็สิประมาณนี้แหละแล้วก็เฮ็ดไปเฮ็ดกำแพงมาแล้วก็จึงมาเฮ็ดอ่างมาเนาะนี่ แถวๆนี้ก็จะเป็นบ้านเฮือนคน อ้อมห้องเนาะหากว่าท่านใดเนาะสนใจที่อยากจะได้ดินอยู่บ้านลาดขวายเนาะเมืองไซธานีนี่บ่ว่าจะเป็นดินกสิกรรมเนาะดินทงไฮทงนาหรือว่าดินอยู่เฮือนนี่นะก็จะมีอยู่เนาะมีอยู่เนาะคนที่จะขายเนาะสำหรับอยู่ฝากกำนี้ก็จะมีขายคือกันเจ้าของของเพิ่นก็มีได้มีการถมดินขึ้นแล้วแล้วก็ได้มีขายไปบางตอนบางส่วนแล้วแต่ก็ยังจะมีอีกส่วนอยู่เนาะที่จะ ยังบ่ทันได้มีคนมาจับจองเนาะเพราะสังเกตเบิ่งเนาะนี่ สังเกตเบิ่งจุดนี้เองเนาะอยู่ด้านข้างนี่เนี่ยมันจะเอาไฟเอาอย่างเข้าไปเทียบห้อยแล้วถ้าว่าสนใจอยากจะซื้อก็ สอบถามบ่เกี่ยวได้เนาะจะบ่เอานายหน้าเนาะบ่เอานายหน้าเพราะว่าเป็นดินของพี่น้องคือกันเนาะดินฮู้จักคือกันเพิ่นก็เฮ็ดเป็นโครงการดินจัดสรรขายนี่เนาะอันนี้ก็คือบรรยากาศอ้อมรอบภายในเฮือนเนาะจะพาทุกคนมาย่างเลาะเบิ่งภายในเฮือนจะเป็นประมาณนี้แต่ว่าให้เห็นมุมที่คักแท้ก็จะแม่นเป็นภาพมุมสูงเนาะเพราะว่ากระเบื้องอย่างเพิ่นใส่นี่ก็เป็นสินค้าส่วนหลายแล้วเนาะสินค้าที่เรานำใช้อยู่ในปัจจุบันนี้บ่ว่าจะเป็นเครื่องอุปโภคหรือบริโภคเนาะก็แม่นเป็นสินค้านำเข้าทั้งหมดเลยและก็จะมีบางส่วนเท่านั้นเองเนาะที่เฮาสินค้าที่เราสามารถผลิตได้ลิ้นจี่บ่จังซี่ก็เป็นสินค้าที่เราผลิตเองได้ส่วนซีมังบ่อันนี้ประมาณนี้เนาะก็จะเอาหัวเสื้อมาในต่างประเทศเนาะแต่ว่าอยู่บ้านเราก็ผลิตเองได้แต่ว่าปูนที่เพิ่นใช้นี่เนาะจะเป็นปูนที่ได้มาตรฐานเนาะเดี๋ยวจะพาทุกท่านย่างขึ้นไปเบิ่งปูนที่เพิ่นใช้ปูนที่เพิ่นใช้เนาะงานนี้แม่นเฮ็ดด้วยดินจีทั้งหมดเลยเนาะดินจีทั้งหมดเลยผู้ใส่หมวกสีลายปลาล่าหรือว่าลายทหารนั่นแหละก็คือเป็นเจ้าของนั่นก็คือเป็นน้าบ่าวของข้าพเจ้าเองเนาะเพิ่นก็ให้รายละเอียดมาเนาะนี่ประมาณนี้ไปเดี๋ยวกลับขึ้นมาอีกทีนึงเนาะถ้าว่าแล้วเราจะพาทุกคนมาเบิ่งเนาะนี่เนาะปูนที่ใส่เนาะเป็นปูนเสือเนาะ1ต้น1ต้นราคาล้านปลายเนาะล้านปลายกีบนะทุกคนล้านปลายปัจจุบันนี้4,000 ปลาย 4,000 ปลายบาทเนาะผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก SCG เนาะนี่ทุกคนเป็นปูนเสือคักแน่เนาะที่ผลิตอยู่ลาวเนาะผลิตอยู่ลาวแม่นบ่ผลิตอยู่ลาวบ่นี่แม่นเลยเนาะผลิตจำหน่ายในบริษัทคำมวลสีมังจำกัดเนาะบ้านโพนวาเมืองมหาไซแขวงคำม่วนเนาะสปป.ลาวผลิตอยู่คำม่วนเนาะส่งขึ้นมาขายในเวียงจันทน์เดี๋ยวนี้เนาะปัจจุบันนี้บ่ว่าจะเป็นโครงการใหญ่ๆโครงการหรือว่าเฮือนบ้านจัดสรรหรือว่าเฮือนของเอกชนเนาะที่เพิ่นปลุกหลายๆชั้นจังซี่นะส่วนหลายแล้วเขาเจ้าจะนำใช้เป็นปูนยี่ห้อนี้เนาะเป็นปูนเสือเป็นปูนเสือหลายกว่าแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เพราะว่าข้าพเจ้าเห็นกายขี่รถกายไปกายมาในตัวเมืองแล้วก็เห็นถุงมันถิ่มอยู่เนาะก็เห็นหลายเพิ่นจะนำใช้ปูนส่วนนี้เพราะว่าหนึ่งว่าเรื่องประสิทธิภาพคุณภาพและก็เรื่องราคามาเปรียบเทียบใส่กับปูนที่ยี่ห้ออื่นอย่างซี้นะมันก็ใกล้เคียงกันบ่ได้ไกลเนาะสำหรับกระเบื้องมาเบิ่งกระเบื้องที่ใช้เนี่ยเป็นกระเบื้องห้องเป็นสีน้ำตาลเข้มยี่ห้อหยังละบาดนี้นี่ก็เป็นของไทยกันเนาะนี่กาจิงโจ้เนาะกาจิงโจ้นำเข้าคือกันเนาะสินค้าทุกอย่างแม่นนำใช้สินค้าที่นำเข้าทั้งหมดเลยแต่ว่าผลิตอยู่บ้านเฮาเนาะมีบริษัทโรงงานที่เป็นของคนต่างประเทศแต่ว่าผลิตอยู่บ้านเฮาหลังคาก็ใช้เป็นเหล็ก คานเหล็กเลยเนาะปัจจุบันนี้ใช้เหล็กเบิดละคานเหล็กคานหยังซี้ไป ส่วนงบที่เพิ่นซื้อเหล็กมาก็บ่จื่อกันอีกแต่ว่าเพิ่นเว้าโดยรวมให้ก็100เนาะ100ปลาย180ปลายอันนี้อาจจะเป็นรหัสเหล็กเนาะที่เพิ่นใช้ทุกคนเห็นบ่ อันเนี้ยเย็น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 ดี คักเนาะ
ให้เรียบร้อยแล้ว
เนี่ยหวะ
ปลายหลัง
เนี่ยหวะ
รู้แล้วเดี๋ยวมึงบอก
ดีหนองน้ำนะทางด้านหลัง ตอนหน้าไปเพิ่นก็สิ ขุดอยู่เนาะขุดจกลงอีก เออทรายรถเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้อยู่บ้านเฮา
แต่รถอะไรมีสิแก่นั้นมีสายนี้
ซ้ายรถอ่ะ
เออ
นับแต่แสนปลายขึ้นฮอด
เดี๋ยวนี้ไปแล้วว่าตอนนี้เดี๋ยวนี้
ซ้ายรถ350,000
สายเงิม คันเป็นสายของเลย
ซ้ายของอันซ้ายของรถ600,000
สายของรถ600,000
6 ล้อ
6ล้อ คัน10ล้อก็คูณเข้าไปอีกเนาะ12ล้อ
คันเดียวเราเครื่องละ คันเดียวเราเครื่องละซ้ายของละ850,000
เฮ็ดใจหนักหน่อยๆหนึ่งเนาะคันว่าสร้างเฮือนอยู่ลาวเฮาตอนระยะนี้เพราะว่า1น้ำมันแพง2อัตราสินค้าเพิ่มขึ้น3อัตราเงินเฟ้อ4เศรษฐกิจในสปปลาวในระยะนี้ตกเนาะตกไว้อีหลีเลยจุกๆเลยเนาะทุกคนเอ้ย คันอยากได้เฮือนระดับ งามๆเนี่ยใน ระดับหนึ่งจังซี่มูลค่าประมาณ300หา400ล้านกีบดีเนาะ ได้อยู่เนาะ ได้อยู่ อันนี้น้องเพิ่นก็จะมีแผนที่จะจกลงไปเติมอีกแต่ว่าปีนี้เพิ่นเฮ็ดเพียงแต่น้อยๆหนึ่งเนาะแต่ว่าเบิ่งภาพโดยรวมแล้วก็คิดว่าโอเคเลยเด้ ในมูลค่าระดับนี้เพราะว่าดินนี้ก็เป็นดิน ดิน ของดินเก่าแก่เนาะก็ดินของพ่อของ ประตูไปตู้จังซี่เนาะก็แบ่งปันให้กับลูกหลายๆคนจังซี่เพิ่นก็แบ่งกันเพราะว่า เพิ่นเป็นครอบครัวใหญ่เนาะมีลูกนำกันอยู่5คนเพิ่นก็แบ่งให้กันแต่ละคนแต่ละคน แล้วแต่จะไปบริหาร บางคนก็จงไว้บางคนก็จะขายออกเป็น ต้นทุนมาสร้างมาสาจังซี่เนาะเป็นส่วนหนึ่งอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปวิดีโอเนาะที่ได้นำพาทุกท่านมารู้จักกับว่าถ้าว่ามูลค่าของเฮือนระดับนี้เนาะอยู่ในสปปลาวเฮาโดยใช้งบส่ำใดในการสร้างเฮือนเนาะก็คือดังที่ทุกท่านรู้นั่นแหละในระดับนี้เนาะแต่ว่าเป็นการเฮ็ดเองผสมผสานกับนายช่างเนาะมีมูลค่า180ปลายล้านถ้าว่าเฮาจ้างเนาะจ้างสร้างโดยเฉพาะให้บริษัทรับเหมาโดยเฉพาะนี่นะจะมีมูลค่าหลายกว่า200เนาะในระดับนี้200เด้อบ่บวกกับเฟอร์นิเจอร์เพราะว่าตอนนี้หั่นเพิ่นก็ยังบ่ได้รวมเฟอร์นิเจอร์นำเด้ถ้าว่ารวมเฟอร์นิเจอร์รวมการตกแต่งภายนอกภายในทุกอย่างแล้วสำเร็จนี่ข้าพเจ้าว่าตีราคากลมๆ400 400เนาะ ล้านกว่าบาท แต่ว่าปัจจุบันนี้ 600,000 กว่าบาทแล้วเนาะในมูลค่าของการก่อสร้างนี้อ่ะ หากทุกท่านเนาะหากว่าผิดพลาดประการใดในการนำเสนอในการคิดไล่เรื่องใดก็ขอโทษขออภัยตืม ฝากทุกท่านที่ตามตืมฝากไว้ในวิดีโอถัดไปจะนำพาทุกท่านไปเบิ่งเจียใดมุมใดตืมในเรื่องราวต่างๆฝากติดตามตืมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ บ๊ายบาย จบไปเท่านี้เนาะทุกคน ไว้พบกันใหม่ในถัดไปบ๊ายบาย น้ำฟ้า
บ๊ายบายบ๊ายบายจะบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย